สวัสดีครับ ผม Fukeky และอนิเมะที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ก็คืออนิเมะที่มีชื่อว่า The idolmaster Cinderella Girl U149 แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งจับกูเข้าคุกที่ผมหยิบอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอะไม่ใช่เพราะว่าตัวละครมันคันนี่นะเว้ย มันมีอะไรมากกว่านั้น งั้นเอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับแฟรนไชส์ idolmaster กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับ idolmaster นั้นต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่มีกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ idolmaster นั้นมีซีรีส์แยกออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางอนิเมะหรือเกมกาชาก็ตาม ซึ่งในตอนนี้นั้น idolmaster ก็มีทั้งฐานแฟนและกระแสมากพอสมควรเลยก็ว่าได้ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงแฟรนไชส์อย่าง idolmaster Cinderella Girl โดยจะเป็น unit ของ U149 นั่นเอง แล้วถ้าถามว่า unit นี้มีความพิเศษยังไงล่ะ ผมจะต้องบอกไว้ก่อนว่า unit นี้นั้นแต่ละคนนั้นจะมีส่วนสูงไม่เกิน 149 หรือว่าง่ายๆเลยก็คือ แต่ละคนนั้นอายุไม่เกิน 12 นั่นเอง แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอนิเมะเรื่องนี้แน่นอนว่าพวกคุณอาจจะบอกว่ามึง pedo หรือเปล่ามึงทำไมมึงถึงเลือกอนิเมะเรื่องนี้มาทำเป็นคลิป ซึ่งผมอยากจะบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นมี message ที่ลึกซึ้งมากกว่าที่พวกคุณคิดซะอีกนะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับสำหรับ idolmaster U149 นั้นก็ได้ค่ายอย่าง cygamespictures ที่ทำอนิเมะอย่างสาวม้าและปิ้นคอนไปทำให้นั่นเอง และยังได้ผู้กำกับอย่างคุณ okamoto manabu ซึ่งเขานั้นก็เป็นผู้กำกับของ mushoku tensei ซีซั่นแรกนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะการันตีได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นจะต้องออกมาดีอย่างแน่นอน ซึ่งผมก็ไม่ผิดหวังเลย ซึ่งในเรื่องของ idolmaster U149 นั้นก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครอย่างโปรดิวเซอร์หรือพีซังที่จะต้องไปเริ่มปั้นไอดอล unit หนึ่งที่มีชื่อว่า U149 นั่นเอง ซึ่งในแต่ละตอนนั้นเรื่องก็จะมีเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครแยกไป โดยแต่ละตัวละครนั้นค่อนข้างที่จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างโดดเด่นและดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์ของตัวละครและด้านลักษณะนิสัยของตัวละครก็ตาม ต่างก็ทำออกมาได้ดีมากเลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนว่ามันอาจจะมีบางตอนที่ผมคิดว่ามันดูธรรมดาไปหน่อยนิดนึงสำหรับผม ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่มันมีตอนที่ผมชอบมากกว่านั้นนะมันก็แค่นั้นแหละ แล้วไอเดียหลักๆของเรื่องเลยก็คือการก้าวข้ามตัวของตัวเอง และไอเดียของความต่างของผู้ใหญ่กับเด็กนั่นเอง ซึ่งในไอเดียของเรื่องตรงนี้นั้น เรื่องก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยก็ว่าได้ โดยที่ว่าแต่ละตัวละครนั้นต่างก็มีมุมมองและเป้าหมายที่ว่าทำไมตัวของพวกเธอนั้นถึงต้องมาเป็นไอดอล ไม่ว่าจะเป็นอยากให้แม่มองว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ หรือด้วยเหตุผลง่ายๆที่ว่าลองทำดูมันก็ไม่เสียหาย เผลอๆเราอาจจะเจอสิ่งที่ชอบก็ได้ โดยเรื่องก็สามารถทำประเด็นของแต่ละตัวละครออกมาได้โอเคมากเลยก็ว่าได้ แล้วเรื่องนั้นยังมีการพูดถึงว่าอะไรคือความต่างของเด็กกับผู้ใหญ่กันแน่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณอยากจะได้คำตอบ คุณก็สามารถไปดูในเรื่องได้เลยนะครับ แล้วถ้าในด้านของแอนิเมชันและการกำกับล่ะ เรื่องทำออกมาได้ดีไหม ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนั้นทำส่วนของการกำกับและงานแอนิเมชันนั้นออกมาได้ดีมากเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะการกำกับของเรื่องนั้นก็สามารถนำเสนอออกมาได้อย่างสวยงาม และดูลุ่มลึกในเวลาเดียวกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ผมนั้นอยากแนะนำให้ทุกคนลองดูเลยก็ว่าได้ และในส่วนของงานแอนิเมชันนั้นก็ทำออกมาได้อย่างลื่นไหลและดูเป็นธรรมชาติมาก ถึงแม้ว่าในบางฉากนั้นจะมีการใช้ CG อยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องนั้นดูแย่ลงเลยก็ว่าได้ และในสองงานเพลงนั้นเรื่องก็ทำออกมาได้โอเค มีทั้งที่ดีบ้างและอาจจะมีทั้งที่ผมรู้สึกว่ามันดูธรรมดาไปนิดนึงบ้างในส่วนของนักพากย์ผมคงไม่ต้องพูดเยอะเนาะว่าพวกเขานั้นก็สามารถดึงเสน่ห์ของแต่ละตัวละครออกมาได้มากเลยก็ว่าได้ ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยล่ะแล้วข้อเสียของเรื่องล่ะคืออะไร ซึ่งผมก็ต้องพูดได้เลยว่า ด้วยความที่ว่าเรื่องนั้นมีความเป็นรายตอน โดยแต่ละตอนนั้นจะมีเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครแยกไปเลย ซึ่งมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าบางตอนมันก็ออกมาดูธรรมดามาก ด้วยปมของตัวละครที่มันดูธรรมดาจริงๆอะจนเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับตัวละครขนาดนั้น และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตอนจบของเรื่องนั้น ถ้าจะให้พูดกันตรงๆเลยก็คือ เรื่องมันจบไปตั้งแต่ตอนที่ 11 แล้วด้วยซ้ำอะมันเหมือนมีอีกตอนหนึ่งเพื่อให้มันดูครบเฉยๆอะซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะจบได้ดีกว่านี้นะ ผมจะว่ายังไงดีล่ะ ตอนที่11มันทำออกมาดีมากจนผมคาดหวังตอนจบเลยอะซึ่งผมก็ไม่ผิดนะที่ผมคาดหวังนะงั้นเอาเป็นว่าเรามาเข้าสู่ช่วงสปอยกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เอาตรงๆก็อยากพูดเนื้อหาข้างในแล้วล่ะ ซึ่งถ้าใครไม่อยากจะโดนสปอยนั้นก็สามารถข้ามไปช่วงสรุปที่ผมทำไว้ที่ Timestamps ได้เลยนะครับผม งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่ช่วงสปอยกันเลยดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นทำในเรื่องของแต่ละตัวละครออกมาได้ดีมากเลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนว่าผมอาจจะพูดไม่ครบทุกตัวละครนะ งั้นเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่ตัวละครแรกอย่างโมโมกะซากุไรที่ตัวของเธอนั้นเกิดมาในตระกูลที่เรียกว่าเป็นลูกคุณหนูเลยก็ว่าได้ ซึ่งใครหลายๆคนนั้นก็จะติดภาพจำที่ว่าตัวของเธอนั้นเป็นลูกคุณหนู ตัวของเธอนั้นคงไม่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆหรอกมั้ง ตัวของเธอคงจะเป็นคุณหนูผู้ดีที่อยู่ภายในกรอบที่คนรอบข้างนั้นตั้งไว้อะแต่ตัวของเธอนั้นก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมองว่าตัวของเธอเป็นลูกคุณหนู แต่ตัวของซากุไรซังอ่ะอยากให้คนอื่นมองว่าเธอก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่อยากจะลองทำอะไรต่างๆ ซึ่งตัวของเธอก็เป็นคนที่รักอิสระเหมือนกับเด็กทั่วๆไปนั่นแหละ ซึ่งนี่แหละก็คือตัวของโมโมกะซากุไรนั่นเอง และตัวละครต่อมาอย่างฮารุยุกิที่ตัวของเธอนั้นมีทักษะโดดเด่นนั่นก็คือการเล่นกีฬาอย่างฟุตบอลนั่นเอง งั้นแล้วทำไมเธอถึงมาเป็นไอดอลล่ะ ซึ่งเหตุผลที่เธอนั้นมาเป็นไอดอลก็คือตัวของเธอนั้นรู้สึกว่าตัวเองอยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆที่ตัวของเธอนั้นไม่เคยลองทำอย่างการเป็นไอดอลนั่นเอง ซึ่งมันก็ดูน่าสนุกและน่าท้าทายสำหรับตัวเธอเลยก็ว่าได้ ซึ่งนั่นแหละก็คือเหตุผลที่ตัวของเธอนั้นมาลองเป็นไอดอลนั่นเองและตัวละครต่อมาอย่างโคฮารุโคกะที่โดยปกติแล้วนั้นเธอก็เป็นตัวละครที่ดูสดใสระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ว่าตัวของเธอนั้นมีความฝันว่าอยากจะลองเป็นเจ้าหญิงเหมือนในเทพนิยายบ้าง และบวกกับนิสัยที่เธอนั้นชอบที่อยู่กับสัตว์และพูดคุยกับพวกเขาอย่างสนุกสนานเหมือนกับว่าตัวของเธอนั้นคือเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยก็ว่าได้ ซึ่งนั่นแหละก็คือตัวของโคฮารุโคกะนั่นเองซึ่งตัวละครต่อมาอย่างมิเรียอาคากิหรือมิเรียจังนั่นเอง ซึ่งตัวของเธอนั้นก็เป็นคนที่ร่าเริงและมองโลกในแง่บวกที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ ซึ่งเธอนั้นก็มักที่จะชอบพูดคุยและมอบรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ ซึ่งนั่นแหละก็คือเหตุผลที่เธอนั้นอยากจะมาเป็นไอดอล นั่นคือตัวของเธอนั้นอยากจะมอบความสุขให้กับคนอื่นๆบ้างนั่นเอง แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวของเธอนั้นได้ไปทำคลิปโปรโมทของสมาชิกในกลุ่ม โดยการ collab กับฮาร์ทจัง โดยที่ฮาร์ทจังนั้นก็ได้สอนเธอนั้นในการ live stream แต่เธอก็ได้ห้ามมิเรียจังว่าอย่ากดปุ่มไลค์นะด้วยความที่ว่าโลกอินเทอร์เน็ตนั้นมันน่ากลัวกว่าที่เธอคิดนั่นเอง แต่ก็ด้วยเหตุสุดวิสัยก็เลยทำให้ live stream นั้นเริ่มขึ้น ซึ่งในช่วงแรกของการ live stream นั้นก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วก็ได้มีสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุดนั่นก็คือคอมเมนต์ในแง่ลบนั่นเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนนั้นคงไม่อยากจะเห็นและไม่อยากจะเจอ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นหมดกำลังใจที่จะทำสิ่งนั้นได้เลย แต่ด้วยตัวของเมเรียจังนั้นที่ตัวของเธอนั้นถึงแม้ว่าจะกลัวแต่อย่างน้อยที่สุดเธอก็มองว่าเธอก็ได้เป็นตัวของตัวเองตัวของเธอที่มอบรอยยิ้มให้คนรอบข้างอยู่เสมอเพราะว่าเธอนั้นจะกลัวยิ่งกว่าถ้าคนรอบข้างนั้นไม่มีความสุขนั่นเองซึ่งเหตุผลที่เธอนั้นมาเป็นไอดอลนั่นก็คือมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนนั่นเองและตัวละครต่อมาอย่างมาโตบะริสานั่นเองซึ่งโดยปกติแล้วคนรอบข้างมักจะมองว่าตัวของเธอนั้นเป็นคนที่เก่งและดูเป็นคนที่ทำอะไรก็สุดยอดไปหมดแต่ลึกๆภายในใจแล้วนั้นเธอก็มีความกังวลอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วนั้นเธอก็ไม่ได้สุดยอดด้วยตัวของเธอเองแต่ที่เธอสุดยอดนั้นก็เพราะว่าเธอได้ทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็เพื่อนในวงที่ดีต่างหากที่ทำให้เธอนั้นมีความตั้งใจขนาดนี้และแน่นอนว่าความฝันของเธอนั้นคือการเป็นสุดยอดตัวท็อปไอดอลเพื่อที่จะได้เป็นนายกที่จะเปลี่ยนกฎหมายให้ตัวของเธอนั้นแต่งงานกับพ่อของเธอได้นั่นเองซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเธอโจ๊กหรือเปล่าแต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าเธอก็ดูเป็นคนที่ดูมุ่งมั่นและดูสุดยอดจริงๆในหลายๆความหมายนะและตัวละครสุดท้ายอย่างอาริสึนั่นเองที่ตัวของเธอนั้นอยากจะเป็นไอดอลก็เพื่อที่จะทำให้แม่ของเธอนั้นได้เห็นว่าตัวของเธอนั้นได้เป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งที่ตัวของเธอนั้นมีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นเองเพราะว่าเธอมองว่าตัวเองต้องรีบเป็นผู้ใหญ่เพื่อที่จะทำให้แม่ตัวเองนั้นสบายใจและไม่จำเป็นจะต้องทำงานอย่างหนักนั่นเองซึ่งผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการที่ตัวของอลิสึนั้นอยากจะรีบเป็นผู้ใหญ่นั้นมันไม่ผิดเลยนะแต่มันอาจจะทำให้เธอนั้นเสียช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดอย่างวัยเด็กนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนั้นจะทำให้เราได้เห็นว่าแม้แต่ตัวละครอย่างโปรดิวเซอร์ที่ตัวของเขานั้นเรียกได้ว่าก็เป็นผู้ใหญ่ก็จริงแต่ตัวเขาในบางครั้งก็ทำตัวเหมือนเด็กบ้างเหมือนกันแล้วการที่ตัวของอลิสึนั้นกลับเป็นเด็กที่อยากจะรีบโตเป็นผู้ใหญ่นั้นแล้วความหมายของคำว่าผู้ใหญ่มันคืออะไรกันล่ะซึ่งสำหรับผมแล้วนั้นผู้ใหญ่ก็คือเด็กที่โตมีความรู้และวุฒิภาวะมากขึ้นนั่นเองและการที่อลิสึนั้นอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่มันก็ดีแหละแต่เด็กก็มีหน้าที่ของเด็กนั่นก็คือการทำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำลองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะลองนั่นเองแล้วหน้าที่ของผู้ใหญ่หรือพ่อแม่นั่นก็คือการสนับสนุนพวกเขาอย่างถึงที่สุดไม่ว่าพวกเขานั้นอยากจะเป็นอะไรก็ตามแน่นอนว่าความฝันของผู้ใหญ่บางคนนั้นเมื่อโตขึ้นพวกเขาอาจจะทำมันไม่สำเร็จแต่ก็ยังมีเด็กๆอีกมากมายที่รอคอยผู้ใหญ่อย่างพวกคุณนั้นสนับสนุนพวกเขาอยู่เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านั่นเองซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในไอเดียหลักของเรื่องที่เรื่องนั้นพยายามที่จะสื่อสารออกมานั่นก็คือผู้ใหญ่ก็คือเด็กที่โตขึ้นมีความรู้และวุฒิภาวะมากขึ้นที่พร้อมจะสนับสนุนเด็กๆในการทำตามความฝันของพวกเขานั่นเองส่วนเด็กนั้นก็คือวัยแห่งการเติบโตเป็นวัยแห่งการค้นหาในสิ่งที่ตนนั้นอยากจะทำลองทำในสิ่งที่ตนนั้นอยากจะลองโดยที่มีผู้ใหญ่หรือพ่อแม่เป็นฝ่ายสนับสนุนพวกเขาไปยังอนาคตที่พวกเขาต้องการนั่นเองเพื่อที่จะให้เด็กๆในวันนี้นั้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านั่นเอง โดยรวมแล้วอนิเมะเรื่องนี้นั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอนิเมะม้ามืดในปี 2023 เลยก็ว่าได้ด้วยไอเดียของแต่ละตัวละครในเรื่องที่มีความลึกซึ้งและดีเยี่ยมตัวไอเดียของเรื่องนั้นก็คือการที่ผู้ใหญ่นั้นคือคนที่ผลักดันเด็กในวันนี้เพื่อที่จะทำให้พวกเขานั้นได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบคอยสนับสนุนพวกเขาคอยผลักดันพวกเขาให้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมเพื่อให้พวกเขานั้นได้ทำตามความฝันอย่างเต็มที่ไปยังอนาคตที่พวกเขานั้นหวังไว้และที่สำคัญเลยที่สุดก็คือคอยผลักดันพวกเขาสนับสนุนพวกเขา ให้มีอนาคตที่ดีกว่าเรานั่นเอง อีกทั้งยังมีการกำกับของเรื่องที่ดูโดดเด่นและสวยงาม งานแอนิเมชันที่ดูเป็นธรรมชาติและลื่นไหล ซึ่งเรื่องนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยก็ว่าได้ แต่ด้วยความที่ว่าแต่ละตอนนั้นจะแบ่งเป็นแต่ละตัวละครตัวละครไปเลยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้อินกับตัวละครนี้เราอาจจะรู้สึกเบื่อกับตอนนี้เลยก็ได้ และอีกทั้งเรื่องนั้นยังมีตอนจบที่ดูไม่ impact เท่าที่ควรเหมือนกับตอนที่ 11 นั้นทำไว้นั่นเอง แต่ผมนั้นก็ยังอยากให้ทุกคนนั้นลองไปดูอนิเมะที่มีชื่อว่า The idolmaster Cinderella Girl U149 เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นคือหนึ่งในอนิเมะม้ามืดในปี 2023 เลยก็ว่าได้ด้วยเรื่องที่ดูดี ตัวละครที่โดดเด่น การกำกับที่สวยงามแอนิเมชันที่ดูลื่นไหลและถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งผมพูดได้เลยว่านี่จะเป็นหนึ่งในอนิเมะที่ติดอยู่ในใจของคุณไปอีกนานเท่านาน เลยก็ว่าได้นะครับผม และแล้วเราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ และสุขสันต์วันเด็กปี 2568 ด้วยนะครับผม จริงๆแล้วผมก็อยากจะทำคลิปพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้มานานมากแล้วแหละ แต่ด้วยอะไรหลายอย่างก็ทำให้ผมไม่ได้ทำสักทีอะแล้ววันนี้ก็ถือวิสาสะที่วันนี้เป็นวันเด็กพอดี ผมเลยเลือกที่จะลงวันนี้แหละ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะลงทันหรือเปล่า พวกคุณก็ดูวันที่ผมลงคลิปแล้วกัน แล้วบวกกับที่ว่าช่วงนี้ผมก็มีสอบที่มหาลัยด้วยอ่ะอาจจะทำให้ผมนั้นยุ่งๆหน่อย แล้วเวลาทำคลิปผมก็น้อยลงบ้าง แต่อย่างน้อยผมก็ลงคลิปทันวะ ทันหรือเปล่า น่าจะทันแหละมั้ง งั้นก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไป ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันมากเลยนะครับผม ไม่ว่าคุณนั้นจะติดตามมาใหม่หรือติดตามมานานมากแล้ว ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบ ซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากขอบคุณจริงๆงั้นเอาเป็นว่าผมคงไม่มีอะไรจะพูดแล้วละเอาเป็นว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามรับชมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแบงค์ดีมแหละ